สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 5 กันยายน 2564 ลงคลิปให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในการหาซื้อสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่นนำมาจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยจับคู่เด่น 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เพื่อหาเลขชุดเด่น เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 4 กันยายน 2564 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษครับ ทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 6031 ครับ เลขท้าย 3 ตัวบน 031 2 ตัวบน 31 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 08 ครับ หวยฮานอยปกติครับทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 9855 ครับ เลขท้าย 3 ตัวบน 855 2 ตัวบน 55 ครับ เลขท้าย 2 ตัวล่าง 39 ครับ และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ครับ ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 0492 ครับ เลขท้าย 3 ตัวบน 492 2 ตัวบน 92 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 81 ครับ นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอย ทั้ง 3 ฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 4 กันยายน 2564 ครับ มาสรุปเลขสูตรที่ได้ลงคลิปไปในงวดประจำวันที่ 4 นะครับ ที่เลขสูตรที่ผมสรุปให้สมาชิกดูนะครับในงวดวันที่ 4 ในชุด หวยฮานอยนะครับ ในชุดหวยฮานอยปกติครับ สรุปเลข ในชุดหวยฮานอยปกติ ในงวดนี้ผลการออก 855 ครับ 855 ไม่ตรงตาม หลักครับ หลุดไปหลักเดียวครับ ในสรุปชุดเด่นไว้ชุดเด่นเน้นไป 35 และ 8 7 ชุด 3 ตัวบน 3 8 7 และ 8 3 5 นะครับหลุดไปตัวเดียวครับ เป็นที่น่าเสียดายครับหลุดหลัก 10 ครับในตำสูตรหลัก 10 นี่ไม่มีเลข 5 นะครับ ไม่มีเลข 5 หลุดไปครับนี่คือในงวด ของวันที่ 4 นะครับหวยฮานอยปกติไม่เดินตามสูตรครับส่วนหวยฮานอย พิเศษและหวยฮานอย VIP ครับในชุดเด่นนะครับ ในชุดเด่นนะครับที่สรุปชุดเด่น 2 ตัว บนล่างครับ 2 ตัวบนล่าง เลขท้าย 2 ตัวบนของหวยฮานอยพิเศษออก ซึ่ง ออกตัวเลขนะครับตัวเลขที่ออกครับ ตัวเลขที่ออก 31 ครับก็มาเข้าที่ 31 ครับ เข้าที่ 31 และเลขท้าย 2 ตัวล่างของหวยฮานอย VIP ครับ ออก 81 ครับมาเข้าที่ 81 ครับนี่คือ มา 2 ชุดนะครับ 31 และ 81 ครับส่วนชุดสรุปเด่นครับ ชุดสรุปเด่นไว้นะครับก็ 4 ชุดครับมาเข้าที่ 31 ครับส่วนในชุดหวยฮานอย ปกติครับ ที่สรุปไป2ชุด3 2ชุด 3 ตัวบน 2 ชุดครับ 387 และ 835 มาออกที่ 855 ครับ เป็นเลขเบิ้ลนะครับเป็นที่น่าเสียดายครับเฉียดนะครับเฉียดในส่วนเลขวิ่งครับแนวทางเลขวิ่งก็มาเข้าที่เลข 3 ของหวยฮานอย พิเศษครับและ ในหวยฮานอย ของ VIP มาเข้าที่เลข 8 ของตัวล่างครับนี่คือในงวดของวันที่ 4 กันยายนนะครับสมาชิกท่านใดที่มีโชคนะครับ ที่ถูกสลากเลขท้าย 2 ตัว ทั้งหวยฮานอยพิเศษและเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอย VIP 31 และ 81 ก็ ดีใจด้วยนะครับท่านที่มีโชคครับท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องมาลุ้นกันต่อในงวดวันที่ 5 กันยายนนะครับผมก็จะมีเลขสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่นให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางกันอีกนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับจากเลขสูตรที่ได้คำนวณ ผมได้นำเลขท้าย 3 ตัวของหวยฮานอยปกติครับซึ่งออก 855 ครับมาเป็นแนวทางการคิด การคำนวณในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับผมก็นำเลข 8 ครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ ใน 4 ตัวก็มี 1 มี 2 มี 6 มี 7 ครับ 1 2 6 7 เป็นเลขเด่นหลักร้อยครับ หลัก 10 ครับผมนำเลข 5 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 3580 ครับ 3580 และหลักหน่วยครับจากการนำเลข 5 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 2570 ครับ 2570 นี่คือเลขสูตรนะครับ ที่ผมได้คำนวณหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย นะครับในงวดหวยฮานอยในงวดวันที่ 5 กันยายนนะครับ มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนครับผมนำหลัก 10 ครับ 3 4 ตัวครับ 3580 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 2570 จะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ 3 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 32 35 37 30 ครับ 5 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 52 55 57 50 ครับ 8 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวนะครับ จะได้ 82 85 87 80 ครับ 0 วางหลัก 10 นะครับจับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 02 05 07 00 ครับทั้งหมดในกลุ่มนี้ 16 ชุดนะครับ 16 ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับส่วนในชุดสรุปชุดเด่นครับใน 16 ชุด ผมก็จะสรุปชุดเด่นให้สมาชิกได้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางครับ หลัก 14 ตัว 3580 ครับ 3580 ผมเน้นไปที่เลข 3 ครับ เน้นไปที่เลข 3 เน้นไปที่เลข 8 ครับดึงเลข 3 กับเลข 8 วางหลัก 10 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 2570 ครับ 2570 ผมเน้นไปที่เลข 2 ครับ เน้นไปที่เลข 2 เน้นไปที่เลข 7 ครับดึงเลข 2 กับเลข 7 วางหลักหน่วยครับ ผมจะนำหลัก 10 2 ตัวครับ 3 กับ 8 จับคู่หลักหน่วย 2 ตัวเด่นนะครับ 2 กับ 7 จะได้ชุด 2 ตัวบนจากทั้งหมด 16 ชุดครับสรุปชุดเด่นก็จะได้ 4 ชุดครับ 4 ชุดเด่นก็มี 3 2 3 7 8 2 8 7 ครับ 3 2 3 7 8 2 และ 8 7 ครับนี่คือชุดเด่น 2 ตัวบนหวยฮานอยครับมาได้ทั้ง 3 ฮานอยนะครับพิเศษปกติและ VP ครับส่วนในชุด 3 ตัวบนครับมาดูหลักร้อยครับหลักร้อย 4 ตัวครับ 1 2 6 7 ครับผมเน้นไปที่เลข 1 ครับเน้นไปที่เลข 6 ครับ ดึงเลข 1 กับเลข 6 นะครับวางตำแหน่งหลักร้อย นำมาจับคู่กับชุด 2 ตัวบน 4 ชุด 3 2 3 7 8 2 8 7 จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยตรงนี้ครับ ในชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยครับ 1 วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับจะได้ 1 3 2 1 3 7 1 8 2 1 8 7 ครับ 6 วางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับจะได้ 6 3 2 6 3 7 6 8 2 6 8 7 ครับทั้งหมด 8 ชุดนะครับเป็น 8 ชุดตรงๆชุด 3 ตัวบนของหวยฮานอยครับ ใน 8 ชุดนี้ครับใน 8 ชุดนี้ชุดเด่นครับผมเน้นไปที่นะครับ ผมดึงให้สมาชิกดูครับผมเน้นไปที่ 6 8 7 ครับ เน้นไปที่ 687 นะครับคือชุดเด่นครับนี่คือชุด 3 ตัวจาก 8 ชุดครับสรุปเน้นก็คือ 687 ส่วนชุดรองก็คือ 682 ครับชุดรองมาที่ 682 ครับใน 2 ชุดครับชุดเด่นและชุดรองครับเด่น 687 รอง 682 ในทั้งหมด 8 ชุดในชุด 3 ตัวบนครับมาลุ้นกันจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับหรือว่าจะมาทุกหลักหรือไม่ก็เป็นที่น่าเพราะในงวดหลังๆนี้การคำนวณสูตรจะหลุดหลักใดหลักหนึ่งครับแต่ละหลักก็คำนวณสรุปเลขเด่นตามถูกนะครับ ส่วนในชุด 2 ตัวครับชุดเด่นนะครับ4ชุดนะครับชุดเด่นเน้นไปที่ 87 ครับลองมาที่ 82 ครับลองมาที่ 82 นะครับนี่คือข้อมูลเลขชุด 3 ตัวบนและ 2 ตัวบนของหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP นะครับ แนวทางสูตรคำนวณผมเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับ ในชุดที่ผมสรุปเน้นไว้นี้ถ้าไม่ตรงใจสมาชิกทุกท่านนะครับ นำตัวเลขสูตรนะครับที่ผมได้วางหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ ให้ตรงแก่ท่านมากที่สุดนะครับถ้าท่านมีแนวทางเลขสูตรที่คำนวณได้ครับนอกจากที่ผมสรุปความน่าจะเป็นให้สมาชิกได้ดูนะครับก็สมาชิกก็นำตัวเลขเหล่านี้ครับ จับคู่ชุดเด่นนะครับนี่คือ เลขสรุปนะครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับจะหลุดหลัก จะมาครบทุกหลักตรงหลักหรือไม่ครับก็ต้องมาลุ้นกันในงวดวันที่ 5 กันยายนครับส่วนในเลขท้าย 2 ตัวล่างครับหวยฮานอยครับเลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดล่าสุดออก 39 ครับออก 39 หลัก 10 ครับผมนำเลข 3 ครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับใน 4 ตัวมี 1 มี 4 มี 6 มี 9 ครับ 1 4 6 9 หลัก 10 ครับ หลักหน่วยนะครับผมนำเลข 9 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับใน 4 ตัวมี 1 มี 2 มี 6 มี 7 ครับ 1 2 6 7 เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับหลัก 10 4 ตัวนะครับ1 4 6 9 ครับผมเน้นไปที่ เลข 4 ครับดึงเลข 4 ครับดึงเลข 9 วางหลัก 10 ครับดึง 4 กับ 9 วางหลัก 10 หลักหน่วย 4 ตัวครับ1 2 6 7 ครับ1 2 6 7 เน้นไปที่เลข 6 ครับ เน้นไปที่เลข 7 ครับเน้นเลข 6 เลข 7 วางหลักหน่วยครับ ผมจะนำหลัก 10 นะครับหลัก 10 2 ตัวครับ4 กับ 9 จับคู่กันหลักหน่วย 2 ตัว 6 กับ 7 จะได้ชุด 2 ตัวล่าง หวยฮานอยดังนี้ครับในชุด 2 ตัวล่างก็จะมี 4 6 4 7 96 97 ครับ 46 47 96 และ 97 4 ชุดครับ เป็นชุด 2 ตัวล่าง ชุดตรงๆครับ ส่วนชุดสรุปเด่นครับ ส่วนชุดเด่นใน 4 ชุดนี้ครับ ผมเน้นไปที่ 97 ครับ เน้นไปที่ 97 เป็นชุดเด่นครับ ชุดรองไปที่ 96 ครับ ชุดรองไปที่ 96 แล้วครับ นี่คือชุดเด่นและชุดรอง เลขท้าย 2 ตัวล่างของหวยฮานอยนะครับ มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP ครับ แนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติรอบ 18 นาฬิกา 15 นาทีถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีครับ สรุปหวยฮานอยนะครับ ทั้ง 3 ฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP ครับ แนวทางสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปเลขเด่นในชุด 2 ตัวบนล่างครับ ในชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ ผมสรุปไว้นะครับ ที่สรุปชุดเด่นไว้ก็จะมีทั้งหมดนะครับ 3 2 3 7 8 2 8 7 4 6 4 7 9 6 และ 9 7 8 ชุดนะครับ เป็น 8 ชุดตรงๆนะครับ นี่คือชุดเด่นมาได้ทางเลขท้าย 2 ตัวบน เลขท้าย 2 ตัวล่างครับ ทั้ง 8 ชุดนี้มาทั้ง 3 ฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP ครับ แต่แนวทางสูตรผมเน้นฮานอยปกติมากกว่านะครับ นี่คือข้อมูลแนวทางชุดเลขท้าย 2 ตัวบน เลขท้าย 2 ตัวล่างทั้ง 3 ฮานอยครับ ส่วนชุดเน้นครับ ชุดเน้นในชุด 3 ตัวบนครับ เน้นไปที่ 687 ครับ เน้นไปที่ 687 นะครับ เน้น 687 ชุด 3 ตัวบนครับ ส่วนชุด 2 ตัวบนก็คือเน้น 87 ครับ เน้น 87 2 ตัวล่างเน้น 97 ครับ 2 ตัวล่างเน้นไปที่ 97 นะครับ นี่คือชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างครับ ส่วนชุดรองครับ ชุดรอง 3 ตัวบนนะครับ 682 ครับ รองครับ 682 รอง 2 ตัวบน 82 ครับ 82 รอง 2 ตัวล่าง 96 ครับ 96 ครับ นี่คือชุดเน้นในชุดรองครับ ในชุด 2 ตัวเน้นและรองเขาจะมี 87 97 82 96 4 ชุดครับ ใน 4 ชุดนี้มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP ครับ แต่แนวทางสูตรเน้นฮานอยปกตินะครับ ส่วนแนวทางเลขตัวเดียวเลขวิ่งครับ วิ่งบนครับ เน้นไปที่เลข 8 ครับ เน้นไปที่เลข 8 วิ่งล่างนะครับ เน้นไปที่ 9 ครับ มาลุ้นกันครับ จะมาหรือจับคู่กันก็ 8998 ชุดหนึ่งครับ นี่คือเลขเด่นที่ผมสรุปเลขสูตรนะครับ ในชุด 2 ตัว บนล่าง ชุดเน้น 3 ตัวบนและ 2 ตัวบนล่างเล่นเลขวิ่งให้สมาชิกดู เพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากหวยฮานอยเท่านั้นนะครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้ การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจนะครับ ข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรเท่านั้นนะครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันในงวดวันที่ 5 กันยายน 2564 ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 5 กันยายน 2564 นำมาลงคลิปให้กับสมาชิก ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลสูตรหวยดีเลขเด่นๆ มาลงคลิป ให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 5 กันยายน 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ